กราบสบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทางฝั่งลาวและฝั่งไทยเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้มาพบกับช่องสาวครูบ้านนา สาวครูถ่ายภาพบรรยากาศของตลาดไทพี่น้อง เพิ่นเอิ้นว่าตลาดไทหั้นแหละ ถ้าคิดว่าสิไปนำหาทุเรียนได้เดี๋ยวนี้ แต่มาเบิ่งแล้วเป็นตาย้านแรง ตามที่สาวครูย่างเบิ่งหั้นแบบ โอ้ หนทาง เฉพาะหนทางเนาะพี่น้องเนาะ เฉพาะหนทางที่ไปมาอยู่ตามตลาดไทค่ะ บ่ฮู้ว่าจักเส้น ก็เลยยืนงงๆ อยู่ในดงตลาดหลายแนว เพิ่นหั้นแบ่งเป็นโซนเป็นโซนอยู่ว่ามีผักมีหมากไม้ แต่ช่างมากว้างกะด้อกะเดี้ยแท้พี่น้อง กว้างแฮง กว้างจนว่าไปบ่เป็นเลยทาง รถที่เพิ่นขี่ขับเข้ามาจอด หรือว่าขี่เข้ามาจอดน่ะ ป๊าดโธ่ บ่จักสิไปทางใดเลย อาศัยความชินเคยเท่านั้นที่ผู้ที่จะมาบ่หลงเนาะพี่น้องเนาะ สาวครูบัดมายืนงงๆ ในดงตลาด อันนี้ถ้าเห็นภาพบรรยากาศของรถแล่นเด้อพี่น้องเด้อ แต่ว่าอยู่ในโซนนั้น จักโซนแถวใด แต่ย่างไปย่างมาแถวนี้แหละพี่น้อง เบิ่งไปเบิ่งมาก็อยากคือคล้ายๆ แบบลิงได้บักพร้าวหั้นนะพี่น้อง หลายแฮงอีหลีเด้อพี่น้องเอ้ย สาวครูสิถ่ายให้เห็นเพียงภาคส่วนหนึ่งของตลาดไท แต่ว่าเบิ่งคักแล้วคือสินำหาหมากทุเรียนบ่เห็นดอก เบิ่งหั้น แต่เฮาสิไปเห็นหยังมื้อนี้ฮะ เฮาไปเลาะเบิ่งก่อน ถ่ายแต่ขี่หม่องรถเนาะ มีแต่ขี่รถ บัดนี้ก็เลยมาถ่ายตอนที่ว่าเฮามายืนงงๆ อยู่ ขนาดในตลาดแท้ๆ เด้อพี่น้อง วงเวียนบ่จักแยก หลายแท้หลายว่า เครื่องก็มีครบเนาะ เพิ่นบ่จักผักบ่จักหมากไม้ โอ้ย หลายอีหลีเด้อพี่น้อง <laughs> คนบ่เคยไปถนนหลายเส้น ถ่ายให้เห็นแต่พี่น้อง ส่วนหลายก็มีแต่ถนนหนทางเนาะพี่น้องเนาะ มาสะออนคักสะออนแหน่ สะออนถนน สะออนถนนบ้านเพิ่น ให้ถ่ายแหน่เด้อพี่น้องเด้อ หลายอีหลีเด้อพี่น้องเอ้ย จักสิไปทางใด บ่จักแนวไป รถก็หลายๆ เบิ่งแหน่พี่น้อง แนมไปมีแต่เขาเจ้าขายเครื่อง ขายเครื่องจนเต็ม อันนั้นแม่นมันแก้ว สาวครูเอิ้นว่ามันแก้ว แต่บ้านพี่น้องคือสิบ่แม่นดอก มาเลาะย่างอยู่ในกลางตลาดเนาะพี่น้อง บ่แม่นในกลางตลาด แคมๆ มันน่ะ สิเอิ้นว่าแคมก็แม่นเนาะพี่น้องเนาะ เอามาเบิ่งเพิ่นค้าเพิ่นขาย ว้า อีหลีแล้วนี่ รถก็เที่ยวไปเที่ยวมาบุ่นวั่นบุ่นวั่น แต่ทางก็กว้างเด้พี่น้องเอ้ย แต่ทางอันนี้สาวครูย่างเลาะๆ เบิ่งอยู่ในเขต อยู่ในเขตที่ว่าได้วะ สิพาเบิ่งในโซนส่วนน้อยหนึ่งของตลาดไทอีหลีอันเนี้ย มาเวียกแถวนี้ก็เลยจอดรถ ถ่ายก่อนหน่อยหนึ่ง เบิ่งแหน่พี่น้องกองมันหลายแท้หลายว่าโอ้ย <laughs> อีหลีอีหลอเนาะ หลายคักอีหลี บ้านพี่น้องเอิ้นมันหยังอันนี้บ้านสาวครูเอิ้นว่ามันแก้วได้นี่ ถ้าเป็นหม้องหมากข้าวโพดหรือว่าหมากสาลีก็หลายหลายพี่น้องเป็นโซนอยู่เพิ่นจัดความเป็นระเบียบเนาะพี่น้องเนาะเบิ่งแหน่ โซนหมากอื้อก็บ่ได้เว้าพี่น้อง แต่ว่าฝั่งไทยจะเอิ้นว่าหมากฟักทองเนาะ แต่ฝั่งลาวเอิ้นว่าหมากอื้อแหน่ หมากน้อยหมากใหญ่โอ้ยหลายแท้หลายว่าพี่น้องเอ้ย เหลือเชื่อ หมากนาวพี่น้อง หมากนาวหมากฟักโอ้ยหมากฟักทอง จะมากระดอกกระเดี่ยแท้ แต่ว่าโซนที่ว่าเพิ่นขายย่อยก็มีเนาะพี่น้องเนาะหรือว่าขายเป็นถุงนั่นแหละ อันนี้ คือสิแม่นรวม เพิ่นก็ติดราคาไว้เรียบร้อยเด้อพี่น้อง เพิ่นสิขายเป็นถุงติบ่ โอ้ยหลายแรง อันนี้ผักหอมพี่น้องผักหอม เข้ามาทางในก็จะตื่นเนาะพี่น้องเนาะโอ้ยหลายแท้หลายว่า แบบใดก็มีเบิด โซนผักก็
ว่ากองไทโลสิล่ะ
หลายแรงพี่น้อง มาเด้อไผสิมา เบิ่งเครื่องขายส่วนหลายมันจะขายส่งเนาะพี่น้องเนาะ จ้ะ โอ้ยหลายแรงอีหลีพี่น้องเอ้ย ถ้าเป็นโซนหมากพริกก็มีแต่หมากพริก อันนี้คือสิแม่นหม้องรวมๆแหน่หน่อยหนึ่งเพราะว่าอยู่ทางในบางบ่อนหั้นเพิ่นแพ็กใส่กล่องแพ็กใส่หยัง โอ้โฮ หลายแรงพี่น้อง เพิ่นก็ติดราคาไว้ บางคนเขาเจ้าก็มาหาผักขายต่อ คือสิแม่นอยู่นี่แหละ หน่อไม้พี่น้อง จ้ะ หลายแฮง โอ้หลายแฮงอีหลีเด้อพี่น้องเอ้ย แถวนี้
เราเข้าใจมัดดิ ขายอย่างเดียว
โอ้ย
ใช่เหรอ สี่มัดปะ
เหลือเชื่อ
สี่มัดดีกว่า
หลายแฮงอีหลีพี่น้อง ผักก็งามงาม สตอก็มี จ้ะ พริกหลายพี่น้อง มาเห็นเห็ดขมเห็ดเพาะ <laughs> เห็ดละโงก โอ้โห บ่ฮู้ว่าสิซื้อหยัง มื้อนี้เห็ดน่ะ หลายคักหลายแหน่ พามาเลาะตลาดพี่น้อง ของถูกก็มีเด้อพี่น้อง ถุง20 30 บาท 40 บาท โอ้หลายแฮงอีหลี กระสอบกระเสบมีเบิดสำหรับคลิปนี้ลาเลยเด้อพี่น้องเด้อขอบใจหลายๆเด้อสำหรับผู้ติดตาม